คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่งบายบาย
ที่อาจารย์สอนอะไรครับผม
โอ้อาบน้ำ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ไม่ต้องหรอก
ไม่ช่วยกันไม่ได้หรอก
พอ
พอ อ้าวเลอะไปหมดเลยเนี่ย
สอนเรื่องของทฤษฎีสีก่อน
ได้
แม่สีมี3สีคือเหลือง
Yellow
yellow ถ้า6 โมง เย็นแล้ว
อ๋อ
สีเหลือง สีอะไรให้แสงสว่าง
สีขาวครับ
สีเทียนครับ ต่อไปสีอะไร
ล้าง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยหยอกกันในห้องน้ำ
ตอนแรกนึกว่าคนเดียว ไปมา3 คน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม จัมโบ้โอโหเฮครับ
ชื่อจัมโบ้
จัมโบ้ผมจัมโบ้โอโหเฮ นามคุณโอโหเฮครับผม
ครับ
จัมโบ้
ผมพงศักดิ์ครับ
ครับยินดีรู้จักครับ
ครับ
ผมจัมโบ้โอโหเฮครับ
เอ๊ะจำไม่ได้อะ
คุณ จำไม่ได้คุณพ่อผมครับ
จำไม่ได้นะชื่อคุณพ่อคุณ
คุณพ่อจำไม่ได้คุณแม่จำปูนครับคุณน้าจำปาคุณป้าจำปีครับ
โอ้
จำปูนน้องเจ้าจำปา จำปาพี่เจ้าจำปี น้องงาม ผมรักจำปี
นั่ง
ชื่ออะไร
ผมเป็นญาติกับนาเนียครับ
มาจากเผ่านาเนีย
ครับผม
เอ็งอยู่เผ่าไหนเล่า
นัวเนียครับ คือเผ่าผมเนี่ยเผ่านัวเนียไม่เคยทำเรื่องอะไรให้เสีย แล้วเป็นคนรักลูกรักเมียทำงานบางทีก็เพลียเพลีย แต่ก็จงรักภักดีกับท่านนะครับ แล้วจับผมมาเพื่อเรื่องอะไรนะฮะท่าน
เอาไงดีครับท่าน เราจะจับเขาบูชายันหรือไงดี
เอ็งเนี่ยมันได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนว่าไอ้สิงโต
มา
ผู้ตามสิงหะ
สิงหะ
สิงหน
สิงหน
สิงโห
สิงโห
สิงหา
สิงหา
สิงโห
สิงโห
โหโห
โหโห
โอโอโห
โอโห อะโอ
เอ็นแน่
อะหวย
เนี่ยอย่าบอกว่ามึงทำอะไรไม่ดีอ่ะ
แพงกว่าโรเล็ก
เนี่ย
โลหะ
แพงกว่าเนอะ
เห็นบอกชอบเสื้ออยากได้เสื้อของอเมริกาใช่ไหม
เออ
ซื้อฝากไปถามมาแล้วไม่มี XL
โอ้ถ้าไม่มีเองกูก็ใส่อะไรไม่ได้
ใส่ได้ เสื้อยืดมันใส่มันก็ยืด เอ้า ยะชัยยะผมซื่อสัตย์
อย่า
ซื่อสัตย์อะไร
ซื่อสัตย์มัธยัสถ์อดออมครับ
โห
จะรับอะไรดีไอ้หนุ่ม
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีกาแฟ
เอาเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ไม่มีมีเปซิโนโอเช่
กาแฟพ่อมาเอ็กซิโลโกเซ่
อ๋อที่ใส่วิปครีมด้วยมะเอพิโซเปเรเก้เนี่ยฮะ
ใช่ครับเอาที่คุณรู้นี่ใช่
ครับผม
เอาเคยกินแล้วเหรอ
ตระกูลเดียวกับลาเต้
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็
ติดกาลาเต้คือ
ใช่ลาก่อน
ลาก่อน
bye bye
โชคดี
เพราะว่าปั่นดีกว่าปั่น
เอาอะไรปั่นนะ
เอา coffee ไพบูลย์เกียรติเขียวหวานเดี๋ยวฮะ
คอฟฟี่
อ๋อปั่น
ครับผม
พี่อย่าทำให้พ่อง
ผมชอบคุณตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ใส่มาติโนโอเคสไหมครับ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงเนี่ยฮะครับ
แก้วหนึ่งของคุณใส่
ครับผม
ปาติโตโอเด้
ฮะ
ไม่ใช่แล้วพ่อ
แก้วหนึ่งใส่
ใส่
ลามาโตะ
อะไรนะ
ลามาโตะ
เรามาโต๊ะ
มันมาอย่างนี้แล้ว เออกาแฟ
ใส่เลยนะครับ
ลามาโตะครับผม
ใส่น้ำมันเกลือครับใส่กี่หยดครับมา
โอ๊ยเมื่อไหร่จะได้กินคะพ่อเมื่อไหร่จะ
โอ้ยหยดเดียวก็หวานแล้ว
ครับ
ได้กินคะ
ถามเขาเรียบร้อยก่อน
ขนมหวานมีไหมครับ
น้ำหวานจะเอาอะไรอ่ะ
ขอเป็นแยม10 ขีดได้ไหมฮะ
แยม10 ขีด
อะไรยัน 10 ขีด
แยมโลครับผม
โอ้ หรือว่าให้เขาไปกินร้านอื่นนะคะ
ไปด้วยไปด้วย
นี่แค่สั่งชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่กินนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวดูแล
ได้เลยพ่อได้
ลูกนะ ของเจ้าจะต้องเปลี่ยนกลายเป็นคนรูปหล่อเขาจะยิงกองเสียงของเจ้า
ใครอยากเห็นน่ะ
เอาของมาเดี๋ยวนี้
我ข้ามากับเจ้าหรอก
เฮ้ย ได้จริงด้วยท่าน
ถ้าจะไม่ให้เจ้าต้องตายแน่นอน
ข้าไปอะไรไม่ได้ฮะ เจ้าต้องการเป็นสิ่งที่ปรมาฮะ
ดาวของข้าต้องการ
ข้าให้ไม่ได้อะ
ข้าจะยิงกองเสียงเจ้าให้กลายเป็นเสียงจินตลาพูนลาภเดี๋ยวนี้
โอ้ข้ากลัว
เฮ้ย
ท่านผู้เฒ่าข้ากลัวมากเลย
อ๋ออย่าทำฉันนะคะ
ผู้เฒ่าของเจ้าเอากล่องไม้ข้าเดี๋ยวนี้
ท่านผู้เฒ่าเอาของให้เขาค่ะ
แต่ก็เราต่อตายได้เลย
ท่านผู้เฒ่านั่นของเขาค่ะ
หากเขาไปรักษาชีวิตเราไว้ก่อน
ข้าจะให้เสียงเจ้าไปคุยกับมันนี่ นึกเอาเอง ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องนึกเอาเองแล้ว
ถึงเวลา
ข้าจะดูชาวเจ้าที่ว่าเจ้ามีอะไรอันนี้เสียงหล่อเอาของมาเดี๋ยวนี้
ให้ไม่ได้หรอก
เอามา
ไม่ได้ของท่านบอกเขานะ ท่านบังคับท่านบังคับเกินไป
มันคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เราไปคุยกับมันเอง
เดี๋ยวไปคุยกับมัน
แกก็เหลือสิ ว่าจะไม่ให้ของเขา ต้องเสียใจชีวิต
เอ๊ะเขาเป็นร้อนในเหรอ
ดาวของข้า อยากได้กล่องอันนั้น
ดีครับ
หาใครครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
หาใครครับ
มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ
อยู่ข้างในครับ
ผมเข้าไปได้ไหมครับผม เอ๊ะดูหมาให้ด้วยสิครับ
มาทับ อะไรครับหมาไม่ได้เลี้ยงหมาครับผม
ดูหมา อ๋อที่นั่งอยู่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คนครับคน
ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ได้ครับเชิญครับมีธุระอะไรเหรอครับ
ครับผม
เชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยนะครับ
โอ้โหโทษนะครับ
ครับผมครับครับได้ครับ
โอ้
มารยาท
โทษทีผมลืมกระเป๋าครับ
ครับครับครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะที่นะ
ช่วยส่งนะ
ได้ครับผม
ขอโทษครับ
โอ้
อ้าวไปไหนครับ
ผมเอากระเป๋าขึ้นก่อนครับ
อ๋อ เฮ้ยตำรวจไม่จับครับเนี่ย
อะไรนะ
ตำรวจจับไหมครับเนี่ย
จับเรื่องอะไรครับ
อันนี้ของก๊อฟเหรอฮะ
แม่ไอ้คนมันจะมามันก็มาดื้อๆเลย
น่าเล่นแต่แรกเนาะ
โอ้ยจะตั้งนานกูคิดไม่ออกเว้ย อยู่ตั้งนานมันคิดไม่ออก
เล่นแต่ไม้ดิ
ไอ้บ้าเอ้ย ของง่ายๆแท้ๆนะของก๊อฟเนี่ย ดันคิดไม่ออก เดินจริงๆเลย
แล้วใครเนี่ย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ผมโอ้ครับ
ใครอะ
ฮะ
โอ้ครับผม
โอ้
โอ้เหรอครับมาริโอเหรอครับ
ฮะ ไม่ฮะโอ้โหเฮครับผม โอ้ เอาเครื่องกรองน้ำไหมครับเครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำ
ครับผม
เป็นยังไงเครื่องกรองน้ำ
นี่ครับผม นะฮะเครื่องกรองน้ำครับผม
กรองน้ำได้ยังไงครับ
อันนี้เครื่องครับนี่กรองอันนี้น้ำครับ
อันนี้เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำครับ
ครับเครื่องกรองน้ำครับผมเป็นระบบแบบว่าสามมิติ ผมลูกพ่อหมากครับ
ฮะ
ผมเป็นลูกพ่อหมากครับชื่อต่อมครับ
อ๋อชื่อต่อม
ครับ ผมเป็นลูกของพ่อหมากครับผม
อ๋อต่อมลูกหมาก
ครับผม เรียกต่อมไม่ใช่ก็ได้ครับ
เอ็ง ทำงานอะไรวะ
เพิ่งจบม.6 ครับผม
จบม.6
แล้วก็จะไปต่อม.ไซค์ครับ
อ่ะ ทำไมไม่นั่งรถกงรถเก๋งอ่ะ
ประหยัดครับคุณพ่อคุณแม่พอดีคุณพ่อเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อคุณพ่อทำอะไรพ่อหมากทำอะไร
ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเค็มครับ
โอ้น้ำเค็ม
ทำน้ำปลาขายครับผม
เอ็งเรียนจบอะไรวะ
ตอนนี้ผมจบตรีนะครับ
จบตรี
ครับผม
จะไปต่อโทป่ะ
ต่อโทแต่โทไม่ติดเงินหมดครับผม โอ้ยโอ้ยขา
อะไรอะ ไปล่าลิงเหรอ
ไม่ใช่
อย่าเลยเขาเป็นสัตว์อย่าไปบีบเบียนเขา
ไม่ก็ไปหาของป่ามาเจอ
เหรอ
นี่เขาอยู่นู่นแถวตรังนู่นน่ะ
อยู่แถวไหนนะ
แถวตรังแถวตรัง
ทำไมอยู่แถวตังอ่ะ
ลิงอุลังอยู่ตรัง
นี่เขาจะเลิกงานนี่แกเพิ่งตื่นนอนเหรอ
นอนบริษัทครับ
เฮ้ยอุบ ตอนนี้
ครับ
ฉันถูกบอสพักงานแล้วล่ะ
โอ้เฮ้ยถือว่าหนักนะพักงานเนี่ย
แกไปเที่ยวฉันไหม
ถือว่าไป
พักผ่อนรีแลกซ์
โอ้ยไม่เอาพักผ่อนเดี๋ยวโดนยึดของ ฉันอยากผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนทุกเดือนแต่ไปพักผ่อนโดนยึดกันพอดี
มันไม่ได้พักเรื่องผ่อนอะไรบางอย่าง พักผ่อนร่างกาย
พักผ่อนร่างกาย สวัสดีครับพวกคุณ
สวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
ไปดิ ไปเฮ้ย
คุณครับคุณกำลังทำอะไรครับเนี่ย
รถบังคับครับ
อ๋อ
มันต้องมี
ไปเลย
เอ๊ะบอกเพื่อนคุณตำรวจจะจับแล้วนะฮะ
อะไรนะ
ติดมาครับผม
แต่จะมาซื้อของเล่นนะครับ
ไรลูกครับ
เมื่อก่อนคุณทำงานอะไรครับ
ตอนนั้นผมอยู่ที่ตลาดหุ้นครับทำเกี่ยวพวกเงิน
ตลาดหลักทรัพย์เหรอครับ
ครับผมครับผมฮะ
ตลาดหุ้นเหรอครับคุณเป็นพนักงานเป็นโบรกเกอร์เหรอครับ
ฮะ อ๋อแลกเหรียญครับแลกเหรียญ เดี๋ยวเอาตู้เกมไปตั้งแล้วก็แลกเหรียญ10 บาทครับผมแลกเหรียญ
แลกเหรียญโอ้เมื่อก่อนผมก็ยังไม่ทำงานมากรุงเทพใหม่ผมก็ทำงานที่ธนาคาร
อ๋อ
ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับผม
โอ้เธอเป็นใหญ่เป็นโตใช่ครับ
ไม่ครับผมรปภเหมือนกันครับผม เมียคุณทำงานที่นี่ป่ะครับ
ทำเกี่ยวกับทำธุรกิจครับผม
ส่วนตัวเหรอครับ
ไม่ใช่ฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำคำครับผม
น้ำคำเฮ้ย
ฮะ
น้ำคำมันเหม็นมันจะไปทำธุรกิจเป็นธุรกิจได้ไงครับผม
ช้อนลูกน้ำขายครับ ส่งตามร้านขายปลาทั่วไปครับผม
คุณแม่ผมก็ทำเกี่ยวกับพวกทับทิมครับผม
โอ้ย
โอ้เจวเวลรี่อะไร
ทับทิมกรอบครับผม
คือแม่ทัพหลี่มณฑลหลงอู่คือเมืองที่ข้าปกครองอยู่ที่นี่ได้ข่าวว่ามีชาดีๆ
ชาดีๆมีเยอะแยะมากมายเพราะเป็นชาจากยอดเขาท่านลองชิมนี่ดู
นี่ชาอะไรเนี่ย
ชาขาว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่คือระดับ
แม่ทัพ
วิทยายุทธช่างล้ำเลิศขอข้าดูเป็นบุญตาอีกสักครั้งเถอะแม่ทัพ เฮ้ย
ขออีกครั้งหนึ่งท่าน
พอแล้วแดงหมดแล้วเนี่ย
สักนิดนึงโอ้โห
ชาเลย
ชาชัก
เมืองหลงอู่เป็นเมืองของนักปราชญ์ ข้าอยากจะลองทดสอบท่านสักนิดนึง น้ำร้อนป่าเป็น
น้ำเย็นปลาเป็นตะคริว
ปลาหนาว
ปลาหนาวไง
ไม่เห็นโลงศพ
โลงศพหาย
ท่านมาวันนี้มีเรื่องอะไรข้ารับใช้
ข้าอยากจะ มา ทานอาหารมากินที่นี่ได้ข่าวว่าเรื่องลือนัก
เป็ดเกษตรกรไหม
เป็ดเกษตรกรเป็ดอะไร
เป็ดปักกิ่ง
แถวนี้มีร้านอื่นไหม
แหมถามแถวนี้มีอยู่ที่เดียวนะนี่มีที่เดียว
ถ้าอย่างนั้นข้าขอเป็นมังสวิรัติแล้วกันเป็นผัดผักแล้วกัน
ผัดผักเพื่อนเยอะไหม
อะไรนะ
ผัดผักเพื่อนเยอะ
ผัดผักเพื่อนเยอะผักอะไร
ผัดผักรวมมิตร
อ๋อ
เพื่อนมากันเยอะ
แถวนี้มีร้านอื่นไหม
ท่านมาที่ ท่านเหมือนมีประสงค์จะไปที่ไหนบางแห่งหรือเปล่า
ข้าจะไปเมืองมณฑลสวรรคโลก
โอ้โห
นี่ข้าหลงทางมาก็เลยแวะเข้ามาร้านของเจ้าก่อน
สวรรคโลกอยู่ทางเหนือทางภูเขาเหลอซาน
ภูเขาเหลอซาน
ภูเขาเหลอซานที่มีหิมะอยู่ปกคลุมอยู่ประมาณเล็กน้อยถัดจากนั้นไป 3-4 ลูกคือภูเขาต้าหมิงซื่อ ต้าหมิงซื่อนี่อยู่ทางตอนใต้ของมณฑลกวางเจา กวางเจากวางตุ้งคะน้าผักกาดขาว
แถวนี้มีร้านอื่นไหม
โอ้ยผมวันเวครับ
โอ้วันเว
ลูกคุณแม่ไฮเว
โอ้ คุณพ่อ
มอเตอร์เวย์
คุณตา
คุณตานอร์เวย์
คุณยาย
อยู่ในเปล
อายุมากแล้ว
ครับผม วันนี้ก็เลยมาเที่ยวทะเลครับผม
คุณชิมยังครับเนี่ย
ชิมแล้วครับ
เป็นไงครับ
เป็นมะพร้าวครับผม
ตึก อุ้ยโห อันนี้คือ
นกฉันไม่กินฟักทอง
ไม่ใช่ฟักทองฉันว่ามันไม่ใช่ฟักทอง
อันนี้ คล้ายๆลูกประคบครับ
อันนี้คือ
แม่ประคบครับ อยู่ตรงนี้ยิงให้แกดูโชว์เรียกว่าโชว์แสนยานุรูป
ช่วยหน่อยสิ
ขอบตาครับ ขอบคุณครับ